สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะเป็นประจำทุกวันเลย แล้วก็มีวิธีการดูแลบอนสีแก้ปัญหาเกี่ยวกับบอนสีต่างๆเนี่ยมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีวิธีแก้ปัญหาดินแน่นมาบอกกับเพื่อนๆค่ะ ดูอย่างบอนสีต้นนี้นะคะ นี่ชื่อว่าเทพนรสิงห์ค่ะ ดูใบเขาสิคะสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยปลูกมานานแล้วก็มีอยู่แค่3ใบเท่านี้นะคะ จะมาดูกันว่ามีปัญหาอะไรค่ะ ต้นบอนสีเทพนรสิงห์ต้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขามีอยู่3ใบค่ะ ปัญหาเนี่ย ก็คือต้นไม่โตเลยนะคะ มาจากการที่ดินเนี่ยแน่นค่ะ จับดูก็รู้นะคะว่าดินแน่นแน่นมากเลยนะคะ จิ้มดูเนี่ย แต่ก่อนนะคะ ดินเราก็ไม่ได้เป็นดินแบบนี้นะ เพราะว่าเราเนี่ยใส่ใบไม้ใบฉำฉาใบก้ามปูนะคะ ลงในดินเยอะมากค่ะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยปลูกไปนานๆนะคะทำให้ใบไม้ที่เราใส่ไปเนี่ยย่อยสลายจนหมดค่ะ ก็ย่อยสลายจนกลายเป็นดินนะคะ พอเมื่อเรารดน้ำลงไปเนี่ยก็ทำให้ดินก็จะยิ่งแน่นขึ้นแน่นขึ้นค่ะ และรากก็จะชอนไชหาอาหารได้ยากด้วยค่ะ แล้วก็ พอใบไม้ย่อยสลายหมดแล้วเนี่ย สารอาหารที่เขามีเนี่ย โดนดูดไปใช้หมดแล้วก็จะไม่มีสารอาหารนะคะ เราก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องดินแน่นค่ะ เพราะว่า พอไม่มีสารอาหารในดินแล้วเนี่ยบอนสีก็จะไม่ได้สารอาหารนะคะทำให้ ต้นเล็กโตช้าหรือว่ามีใบน้อยใบเล็กนะคะนี่ค่ะ มีแค่3ใบเท่านั้นเอง แบบว่าพอมีใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็พอมีใบใหม่ขึ้นมาใบเก่าก็จะทิ้ง ก็วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ใบใหม่ขึ้นมาใบเก่าทิ้งก็มีอยู่แค่3ใบ ไม่แบบว่าเป็นพุ่มสวยนะคะ ไม่แตกกอเป็นพุ่มสวย แล้วก็ใบเขาก็จะไม่ใหญ่นะคะ เราก็จะมาทำการแก้ปัญหาดินแน่นค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการแก้ปัญหาเลยค่ะ สำหรับการแก้ปัญหาบอนสีดินแน่นนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนดินค่ะ เปลี่ยนดินให้มีสารอาหารเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นดินร่วนค่ะ ดินดำของเรานี่แหละนะคะ เราก็ทำการหมักและตากค่ะ โดยการหมักเนี่ยเราก็จะใส่ ขี้วัวตากแห้งนะคะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ทำการผสมกันแล้วก็หมักและตากแห้งไว้แบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เป็นแบบว่าตากได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาผสมกับใบไม้ค่ะ ก็เป็นใบฉำฉาใบก้ามปูหรือว่าใบมะขามนะคะ ใบไม้เนี่ยก็ช่วยให้มีสารอาหารเยอะขึ้นและ ช่วยให้กัดสีได้มากขึ้นค่ะ เราก็จะนำมาผสมกันนะคะ เมื่อผสมดินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินค่ะ โดยการนำต้นออกจากกระถางเดิมนะคะ คว่ำกระถางแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเห็นว่ารากเขาไม่ค่อยมีเลยรากน้อยนะคะ ดินแน่นมากนะคะ
ดูดิน
ชื้นแฉะค่ะ ยิ่งดินแฉะเนี่ยก็ทำให้ดินแข็งตัวขึ้นนะคะ ก็นำดินเดิมของเขาออกค่ะ ดินเดิมที่เรานำออกมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปทิ้งไหนนะคะ เพราะว่าก็ยังใช้ได้อยู่ก็คือนำมาหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็นำมาตากแห้งนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับใบไม้เพื่อใช้วนไปค่ะ นำไว้ใช้ต่อไปได้นะคะ นี่ค่ะเราจะนำไปล้างรากค่ะ นี่นะคะเพื่อให้ดินออกล้างรากล้างดินนะคะ เราต้องนำมาล้างรากค่ะ เอาดินออกให้หมดนะคะ แล้วก็ดึงรากที่ว่ารากเสียรากเน่าทิ้งนะคะ หรือรากที่ดูช้ำๆค่ะ แล้วก็ดูว่าหัวเน่าไหมมีรากเน่าไหมนะคะ นี่นะคะเราก็ทำการล้างรากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างรากเอาดินออกนะคะ รากก็สะอาดแล้วนะคะทำการปลูกค่ะ เราก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะคะรองก้นกระถางเหมือนเดิมค่ะ นำดินที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เห็นไหมคะใบไม้เยอะเลย นี่นะคะ ดินก็จะมีความร่วนซุยค่ะ พอใส่ลงไป ครึ่งกระถางจนเกือบเต็มนะคะ เราก็จะนำต้นบอนสีไปค่ะ ก็วางแผ่กระจายรากอย่าม้วนรากหรือขดรากนะคะ รากเขาจะได้หาอาหารได้ดีค่ะ เติมดินลงไปจนเต็มกระถางค่ะ แล้วก็พยายามจับต้นของเขาให้ตั้งตรงและอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ ไม่ปลูกตื้นเกินไปหรือลึกเกินไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำ ไม้ค้ำบอนหรือว่าก้านลูกโป่งนะคะ ที่เราทำไว้เนี่ยมาค้ำบอนสีค่ะค้ำก้านของเขาค่ะ เมื่อค้ำก้านบอนสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปรดน้ำค่ะ แล้วก็นำไป เข้าตู้อบนะคะ หรือว่าตั้งไว้ ในสวนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การแก้ปัญหาดินแน่นนะคะ เพิ่มสารอาหารให้กับดินค่ะ และให้บอนสีของเราเนี่ยเติบโตใบใหญ่ใบสวยนะคะ เป็นแตกกอเป็นพุ่มค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ หรือว่าอยากดูอะไรอยากให้ฟาร์มคุณแม่เปล่งทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องแม่เปล่งล้านวิวนะคะ และเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ